ทำไม ยังมีคำว่าผีอยู่ ใช่ท่านทั้งหลาย แม้แต่เงินที่อยู่ในปากของศพ เราก็เรียกว่าเงินปากผี พูดถึงยายอ่อนก่อน ยายอ่อนสมัยก่อนที่ยังไม่ตาย ยายอ่อนนี่เป็นผีแล้วนะเจ้าของเหรียญห้าบาท ยายอ่อนนี่เป็นเจ้าของเหรียญห้าบาท ยายอ่อนนี่เป็นคนปากดีมากๆคือ เขาเรียกว่า เห็นคนทำบุญน่ะไม่มีความสุขแล้วกัน ถ้าใครอยากจะรู้ว่านิสัยยายอ่อนเป็นยังไงให้ไปดูหนังเรื่องหลวงพี่กับผีขนุน ยายปริก ยายปริก ยายปริกที่เป็นเปิดมาจะเห็นเลยว่ายายปริกเดินไปหาทวงเงินกับพวกพ่อค้าแม่ค้าในตลาด ใครๆก็กลัวปากยายปริกแล้วก็แกต้องปล่อยเงินกู้ทั้งเป็นเจ้าของแผงในตลาด ยายปริกเป็นคนที่มีบุญมาก เพราะว่าด่าพระทุกวัน พระมาบิณฑบาตยายปริกเห็นเฮ้ยพวกมึงจะใส่ข้าทำไมให้โล้นหัวโล้นไปทำอะไร นะช้าๆก็บิณฑบาตแล้วก็ไปนอน เกลียดพระด่าทุกวันเห็นไม่ได้เป็นด่าทุกวันแซะทุกวันยายปริกเป็นคนที่มีบุญมาก เพราะอะไร วันหนึ่งก่อนที่ยายปริกจะตาย ลูกชายคนเดียวของยายปริก ได้ใส่บาตรไอ้นี่ใส่บาตรทุกวัน จนวันหนึ่งบังเอิญเป็นวันที่ยายปริกได้เปลี่ยนสภาพจากคนปากดีกลายเป็นผี คือหลวงตาเนี่ยบอกว่า เออขนุนลูกใหญ่ๆต้นนั้นข้ามมานะที่ในรั้วบ้านนะ ถ้ามันเกะกะนะก็ ตัดออกก็ได้หรือถ้ามันลูกใหญ่มันสุกพอกินก็ก็เอาไปกินเลยไม่ว่าหรอกนะหลวงตาว่าฉะนั้นถ้าใครดูหนังเรื่องนี้ก็จะรู้ ฉะนั้น ยายอ่อนกับยายปริเนี่ยน่าจะเป็นพี่น้องกันโดยขันธสันดาน น่าจะเป็นพี่น้องกันโดยขันธสันดานเพราะเหมือนกันมากคนที่เป็นคนที่เห็นแก่ตัว เวลาตายปั๊บชาวบ้านเขาจะสาธุขอบคุณช่วยตายไปทีมันหนักแผ่นดินมันอยู่ร่วมกันแล้วมันแย่จังเลยอยู่ร่วมกับคนแบบนี้ เออ เอาทำไมถึงบอกว่ายายปริกมีบุญยายปริกมีบุญเพราะยังอยู่ข้างวัดไง แม้ถ้าไม่มีบุญจริงไม่มีบ้านติดรั้ววัดนะ บุญเก่าอ่ะ บุญเก่ายายปรีสร้างบันดีอยู่ใกล้วัดและมีมีเงินมีทอง แต่บาปใหม่ก็แล้วแต่ยายปรีจะไปแต่ เหมือนกันพวกท่านทั้งหลาย ยายอ่อนเป็นเจ้าของเหรียญห้า นิสัยเดียวกันกับยายปรี เอาเป็นว่ากฐินผ้าป่าที่วัดมีงานมีกิจกรรมยายคนนี้จะพูดคำเดียวว่า จะขนไปทำไมเงินทองบ้านมึงกับวัดเนี่ยมันต่างกันคนละเรื่องเลย มึงดูศาลาวัดสินะพระอยู่องค์เดียว มึงดูบ้านมึงหลังกระต๊อบดิอยู่แม่งห้าหกคนจะนอนที่ไหนไม่มีมึงจะไปหาเงินไปสร้างศาลานะมึงมาหาเงินสร้างบ้านมึงให้มันอยู่กันสบายก่อนดีไหมน่ะยาย ยายอ่อนยายอ่อน ถูกของยายอ่อนนะใช่จริงๆมันก็ถูกของยายอ่อน ยายอ่อนก็พูดอย่างเงี้ย ใครไปวัดก็อืมโอ้ได้อาหารอย่างดีแล้วนะมึงเนี่ย นะ อีแดง ผัวมึงได้กินข้าวยังน่ะมึงรีบไปพระพระไปช่วยมึงหากินเมื่อไหร่กูเห็นแต่ผัวมึงทำงานอยู่หนักอยู่คนเดียวนั่นน่ะ ฮะ ทำไม ผัวมึงไปนาไปหากินแต่เช้าแล้วเดี๋ยวมึงได้จัดเตรียมให้เขาหรือยังมึงกลัวแต่จะไม่ทันพระนะ ด่ายายอ่อนจะเป็นนิสัยแบบนี้ คนเรามันมีเวลาเวลาผ่านไปถ้าไม่ตายกลายเป็นคนแก่นะ ยักแย่ยักยันถ้ายังอายุยืนต่อไปก็ยักแย่ยักยัน ถ้าถึงขั้นต้องประคองขึ้นมาหยอดน้ำข้าวต้มนี่ก็สมควรอยากตายกันทุกคนไม่มีใครอยากอยู่แปลกนะ คนเนี่ยตอนแข็งแรงอยากอายุยืนพอตอนป่วยมาหมดสภาพอยากตายไปถามคนแก่ที่เขานอนอยู่นอน นอนติดเตียงอยู่นะประคับประคองบางคนต้องใส่แพมเพิร์ส หลงหลงลืมลืมหลายคนอยากตายแต่ไม่ตาย ทำไมถึงไม่ตายเฮ้ยอย่าเพิ่งตายรอก่อนรอก่อน จริงหรือเปล่าที่ว่าคนแย่จริงๆผีคุ้มนิสัยแย่มากผีคุ้มไม่รู้สิอาจจะถูกจริตกับผีก็ได้นะ ยายอ่อนจะมีนิสัยชอบไป หากบหาเขียด โดยไม่เว้นวันพระวันเจ้า หน่อไม้อย่างเงี้ยอย่างรั้ววัดอย่างเงี้ยมีหน่อไม้มีอะไรเกิดมีเห็ดออกอยู่ตามข้างวัดหรือในวัดก็ตามแต่ แกจะรู้ตำแหน่งหมดถึงเวลาถ้ารู้ว่าหน้านี้หน่อไม้แกก็จะไปแต่เช้าไปเอามา เอาเห็ดเอาอะไรอ่ะถึงจะอยู่ในวัดประชัน โดยไม่มีคำว่าวันพระวันเจ้า ทำอย่างนั้นเป็นประจำประจำจนผู้คนทั้งหลายก็รู้นิสัยยายอ่อนเป็นอย่างดี ก็เอาเถอะเรื่องของแกเถอะแกก็หามากินนั่นแหละ แต่หามากินแกก็ไม่ใช่กินนะ แกหาเฉยๆแกเคย หามาแล้วก็กองไว้ให้ลูกหลานเอาแบ่งมึงอยากกูได้ไอ้หน่อไม้มามึงเอาสิเอานี่นี่มึงกูได้เห็ดอ่าพวกมาเนี่ยเพิ่งออกเดี๋ยวกูได้มาเนี่ยไม่ได้บอกมาจากไหนแล้วได้มาจากแบ่งแบ่งแบ่งใจดีนะได้มาหามาแบ่งปันตัวเองไม่เคยกินแต่กูต้องหาก่อน ให้รู้ว่าเห็ดออกกูต้องถึงก่อนค่ำมืดดึกดื่นกูต้องไฟไปส่องกูก็จำเป็นไม่ได้กูต้องไปได้ก่อนหาที่ไม่ยอมแพ้ใคร ได้มาแล้วก็ไม่ค่อยกินหรอกนั่นคือนิสัยของยายอ่อน แล้วก็เขาจะมีอะไร อคติกับพระกับเจ้าพอสมควรอยู่เขามองว่าไม่มีเป็นประโยชน์พระฉันแล้วก็นอนเว้นว่าภาษาอีสานเขาเป็นคนอีสาน ฉันแล้วก็นอนฉันแล้วก็นอน ไม่มีประโยชน์อะไร จะได้ประโยชน์หน่อยก็ตอนคนตาย อ่าแห่งเขานิมนต์มาก็พอได้อาศัย ถ้าว่าไม่ดีก็มีอยู่หรอกนะยายยายอ่อนพูดถึงพระอย่างนั้น ยายอ่อนลืมไปว่าตัวเองจะต้องตาย <laughs> วันหนึ่งหลวงตาบิณฑบาตมาถึง มีลูกหลานยายอ่อนใส่บาตรซึ่งบ้านยายอ่อนเนี่ยตรงกับบ้านของลูกหลานยายอ่อนที่กำลังใส่บาตร วันนั้นนี่ ยายอ่อนรีบไปดูหน่อไม้แต่เช้าออกมาพอดีเจอ หลวงตากำลังให้พรหลวงตาองค์นี้ให้พรเป็นภาษาไทยเลยนะไม่คือเป็นไม่ใช่แต่อายุวันโนสุขังพลังไม่ใช่อย่างนั้นให้พรเป็นภาษาไทยด้วย ขอให้ข้าวขอให้ทานที่ของพวกท่านที่ให้มาดีจงเป็นพละอานิสงส์ให้เจริญรุ่งเรืองให้เกิดไปสวรรค์ชั้นฟ้าว่าไปนน พอดียายอ่อนเดินออกมาพอดี เหรอ ถ้าสวรรค์มันมีจริงถ้าพรที่ว่ามีจริงหลวงตาไม่มาขอข้าวเขากินทุกวันหรอกว่า หลวงตามองเออเอาเอาไอ้พวกลูกหลานโอ้ยยายอ่อนเลยกลัวเป็นบาปเป็นกรรมปากปากปากแก มันจะสู้เงินได้เหรอฮะ เห็นแต่พระทุกวันเนี่ยเทศเทศเทศมาอย่างนี้เทศดีนี่เพราะจะหาแต่เงินนั่นแหละ ไม่มีเงินดูสิจะชมใครไหมนั่นแหละยายอ่อนเดินไปทั้งบ่นทั้งโกรธมันโกรธพระ ก็เดินนำหน้าพระนะเพราะทางที่แกจะไปเอาหน่อไม้มันอยู่ที่วัด อยู่เป็นรั้ววัด จะเดินนำหน้าพระก็เดินตามหลังหลวงตา เดินตามไปกับพิจารณาไปก็ให้พรไป จน วันนั้น วันที่ไปแกไปเอาหน่อไม้กลับมาอีกวันหนึ่งขาแกบวม ขาอย่างบวมขึ้นบวมขึ้น ปาก ปากนี่บวมปากเนี่ยปากบวมขึ้นเหมือนมีอะไรต่อย เป็นเหมือนร้อนในข้างในเป็นแผลตรงข้างในแก้มนี่เป็นแผลผุพองเป็นน้ำหนองขึ้นเรื่อยเอขาก็บวมแล้วก็เป็นน้ำหนองขึ้นเรื่อยๆ ปากก็เบี้ยวบวมแล้วก็เบี้ยวตาก็เข ลักษณะเหมือนกับที่แกทำปากเบี้ยวปากบิดใส่พระตอนที่บิณฑบาตอยู่นั่นแหละ ตอนที่กำลังให้พรนั่นแหละ หลังจากวันนั้นมาแกก็ล้มหมอนนอนเสื่อป่วย ก็คนเราเนี่ยนะถ้าไม่ถึงที่สุดจะไม่เรียกไม่นึกถึงหมอไม่ยอมหมอนะบอกให้รู้ก่อนคนป่วยทุกคนจะไม่ชอบหมอ ถ้าไม่ถึงที่สุดไม่ไม่ไม่ยอมหมอหรอก ฉะนั้นสมัยนี้ดีนะยังมีคนไปหาหมอโดยที่ยังไม่ป่วยไปถามว่าจะเป็นอะไรจะเป็นนู่นเป็นนี่คนสมัยก่อนไม่ได้นะต้องโอ้โห หมดสภาพ ลูกหลานเห็นว่าไม่ไหวแล้ว คือแกเป็นคนที่เงินแกมีนะแกเก็บแกฝังแกซุกแกใส่กระบอกอะไรของแกสารพัดอย่างนะ แต่แกไม่ให้ใครหรอกแกมีไว้เฉยๆนั่นแหละ นะแกไม่หวงกินแต่แกหวงเงินไงแกหวงเงินมาก